ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับลูกค้า
เพราะว่าดูแล้วว่า ซอยเก่งแบบ ชอบ การเทคนิคของการตัดผม
รู้ไหมว่าเทคนิคทั้งหมดที่ช่างใหญ่ได้มามันมาจากอเมริกามาจากอังกฤษมาจากโซนยุโรป
<laughs> ก็เอามารวมกันหมดไงคะ
เอามารวมมิกอยู่ในบนหัวลูกค้าเนี่ยแต่ละทรง
ใช่
นะครับลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแทมปาฟลอริดา
ฟลอริดา USA แล้วที่ฟลอริดาอเมริกาไม่มีร้านเสริมสวยตัดผมยังไงครับ
มีเยอะค่ะ
อ๋อแล้วช่างใหญ่ตัดระหว่าง ช่างคนไทยกับต่างประเทศเนี่ยมันต่างกันยังไง
เพราะว่า ไทยเขาจะ detail
ครับ
เขาทำแบบเขาอะไรนะอันนะพูดไม่เป็นเออ
total look ทำภาพรวม
ใช่
ได้ดีกว่า
ใช่
มันเป็นโซนคนไทย
แบบฝีมือแบบต้องเป๊ะๆอะไรแบบเนี้ยที่นู่นเขารีบๆรีบๆอะไรเงี้ย
ครับ รีบๆได้กี่นาทีรีบๆของที่ลูกค้าพูดอ่ะ
อืมบางที20 นาที
20 นาทีเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ ยิ่งทรงอย่างเงี้ยง่าย
เหรอ
แล้วแต่
แล้วตัดละเอียดไม่คิดว่า20 นาที
เออมัน ตัดออกมาทีไรบางทีก็มัน
ถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่ง
อือฮึมันแบบเรารู้ว่าเราจะต้องมันอะไรที่มันผิดปกติเราก็เลยรู้ว่า
ครับ อ๋อ
แต่มาที่นี่แน่ใจว่าสวยแน่
แล้ว มันเหมือนอยู่ใน YouTube ไหมที่ช่างใหญ่ไปโม้ไว้ต้อง10,000 กว่าคลิปอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
<laughs> เออ
ช่างใหญ่ตัดผมเสร็จแล้วนะบางท่านก็บอกทำไมตัดผมไม่คลุมผ้าให้ลูกค้าเลยบอกแทนช่างใหญ่ดิ
อะไรนะคะ
บอกแทนช่างใหญ่ว่าทำไมไม่คลุมผ้าตัดผมอ่ะ
ทำไมไม่คลุมผ้าคะ
เพราะว่าตัดเสร็จแล้วบอกเขาหน่อยว่าพวกเราตัดกันเสร็จแล้ว
อ๋อเพิ่งตัดเสร็จแล้วค่ะ
ตัดเสร็จแล้วจะกลับบ้านกันอยู่แล้วจะกลับอเมริกาอยู่แล้ว
อะฮะใช่
<laughs> ก็เลย
<chuckles>
ไม่ได้คลุมก็ถ่ายคลิปสั้นเฉยๆขอบคุณครับลูกค้าบ๊ายบาย
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยๆช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชนทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้